สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธนะครับวันนี้จะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีกันย์นะครับประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช 2563 นะครับชาวราศีกันย์นะครับรอบนี้มีดาวราหูย้ายนะครับพูดทุกคลิปทุกเดือนทุกราศีเพราะว่าดาวนี้เป็นการดาวย้ายครั้งยิ่งใหญ่นะครับแน่นอนว่าดาวราหูย้ายเนี่ยจากเดิมเนี่ยเขาย้ายวันที่9นะครับ กันยาย้ายวันที่10กันยาถึงวันที่10นะครับเข้าสู่ราศีพฤษภแน่นอนว่าเดิมเนี่ยดาวงานมาพัวพันนะครับเพราะว่าดาวอริอยู่ในตำแหน่งงานชาวราศีกันย์ที่ผ่านมาเนี่ยร้องเรื่องงานนะครับบางคนมีหนี้สินบางคนทำงานมีอุปสรรคถูกเตะขัดแข้งขัดขานายเคยรักรอบนี้ไม่รักนายเคยอุปถัมภ์รอบนี้ถีบออกนะครับมันจะมีปัญหาแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปจะดีขึ้นนะครับเรื่องของงานจะค่อยๆไล่อุปสรรคลงไปหรือนายอุปถัมภ์มากขึ้นนะครับเพราะ1ดาวราหูย้ายออก2ดาวพฤหัสบดีในหลักโหราศาสตร์ทำมุมเป็น4แก่ลัคนาเขาเรียกปทุมเกณฑ์ปทุมก็คือหอมปทุมก็คือดอกบัวปทุมก็คือการยกย่องบูชาสักการะคุณจะได้มีโอกาสได้เป็นที่ปรึกษาหรือได้บ้านใหม่รถใหม่ถ้าโสดอยู่ผมว่าคุณเจอคู่นะครับ แต่ต้องระวังนะครับถ้าวัยรุ่นเนี่ยมีโอกาสมีลูกกระทันหันหรือว่าท้องก่อนแต่งต้องระวังนะครับถ้าวัยรุ่นอยู่แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ อยากจะมีลูกแต่งงานกันอยู่แล้วนะครับไม่มีลูกสักทีรอบนี้โอกาสจะมีแบบฟุกๆโดยที่ไม่ได้คิดมาก่อนนะครับก็ต้องเป็นข้อดีนะครับผมแต่ในข้อเสียก็มีอย่างที่ได้เตือนไปนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เรื่องของการเงินนะครับเรื่องของการเงินเดือนกันยาตั้งแต่3กันยายาวจนถึงสิ้นเดือนถือว่าดีมากนะครับมีโอกาสเดินทางไกลมีโอกาสได้งานได้เงินที่เยอะขึ้นกว่าเดิมการเจรจาต่อรองในภาวะปกติคุณเคยได้แค่20รอบนี้ผมแนะนำคุณขายของจาก20คุณขายไป40คุณขายไป60รับรองคุณได้เพราะเดือนนี้เป็นตำแหน่งที่ดีในดวงชะตาของคุณนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผมถือว่าเป็นในจังหวะทิศทางที่เหมาะในเรื่องของการงานนั้นนะครับก็อย่างที่บอกไปครึ่งเดือนแรกนะครับก็พยายามเต็มที่หน่อยเพราะผลดีมันจะอยู่ในครึ่งเดือนหลังนะครับพอดูจากมุมดาวในภาพรวมแล้วมาประกอบเป็นคำพยากรณ์สั้นๆก็คือช่วงนี้งานถือว่าอุปสรรคลดลงนะครับคู่ครองมีโอกาสเจอที่ดีนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่แต่งงานแล้วยังไม่เคยมีลูกช่วงนี้มีโอกาสมีลูกแต่ถ้าน้องๆหนูๆที่โสดอยู่ระวังท้องก่อนแต่งขอเตือนไว้ก่อนนะครับอันนี้มันจะมีเกณฑ์อยู่นิดนึงส่วนเรื่องการเงินมีโอกาสที่จะได้ขายของเยอะหรือมากกว่าเดิมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับทั้งที่คนก็รู้นะว่าเป็นยังไงแต่ชาวราศีกันย์จังหวะดวงมันมามันก็ห้ามกันไม่อยู่จริงๆนะครับเช่นคุณไปซื้อน้ำอัดลมนะครับยี่ห้อหนึ่งที่ร้านโชห่วยคุณก็รู้ว่าขวดหนึ่ง10 บาทแต่ปรากฏวันนี้คุณไปซื้อที่ห้างสรรพสินค้าที่โรงหนังเขาก็กดน้ำอัดลมยี่ห้อนี้ให้คุณเห็นนะแต่เขากดแก้วใส่โรงหนังของเขาแต่เขาขายคุณ60ไม่มีใครต่อเฮ้ยพี่ทำไมปกติเคยซื้อ10 บาทไม่มีใครต่อทุกคนจ่าย60หมดทั้งที่รู้ว่ายี่ห้อนี้ ข้างนอก10 บาทแต่พอดูในโรงหนัง60โอ้ต่างกันตั้ง50ทุกคนยอมจ่ายหมดไม่มีใครต่อราคาดวงคุณกำลังเข้าสู่สภาวะจุดแบบนั้นนะครับเพราะว่าดวงคุณมันเป็นขาขึ้นถ้าคุณไม่รีบโกยช่วงนี้ก็ไม่รู้จะโกยช่วงไหนแล้วนะครับเพราะจังหวะดีต้องรีบโกยน้ำขึ้นให้รีบตักเดี๋ยวเดือนหน้าอาจจะดวงแย่ก็ได้นะครับดังนั้นช่วงนี้ดวงดีเราเตือนไว้ก่อนถือว่าแนะนำสำหรับชาวราศีกันย์เดี๋ยวหลายคนอาจจะบอกว่าอาจารย์มันดีทุกคนไหมมันไม่ทุกคนเพราะผมไม่รู้ดวงชะตาจริงๆของทุกคนอันนี้เราถ่ายในภาพกว้างนะครับของดาวองค์รวมทั้งหมดเป็นแมสในมุมกว้างว่าตอนนี้ดวงดาวทำมุมแบบนี้ดังนั้นจะส่งผลแบบนี้กับชาวราศีกันย์นะครับโดยส่วนใหญ่จะส่งผลแบบนี้แต่จะบอกว่าดีทุกคนไหมเป็นไปไม่ได้เพราะบางคนหรือบางท่านผมไม่รู้ว่าดวงชะตาเป็นแบบไหนบางทีอาจจะมีดาวร้ายมาทำมุมพอดาวดีท้ายมาอย่างนี้ปุ๊บมันไม่เกิด ก็เป็นไปได้อันนี้ก็คือเป็นในภาพกว้างขอบอกทุกท่านไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นการย้ำเตือนสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีกันย์นะครับผมและก็แน่นอนนะครับท่านใดชอบคำพยากรณ์ของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมอาจารย์ยุทธและทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ